ท่านผู้ชมครับ กับผมถวิลเตชะแก้ว พิธีกรรายการธรรมะสองโลก วันนี้ได้พาท่านผู้ชมมาที่วัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งได้มีการจัดงานวางศิลาฤกษ์รัตนมงคลศิลา รัตนอุโบสถศาลา และงานวันวิสาขบูชา ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2553 ตามกำหนดการมีพิธีต่างๆ มีพระสงฆ์เถระ และพระธรรมทูตในเครือสมัชชาสงฆ์ไทยในอเมริกา พร้อมทั้งสาธุชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมากมาย เชิญท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศของงานได้เลยครับ
บรรยากาศพิธีงานวางศิลาฤกษ์รัตนอุโบสถศาลาและงานวิสาขบูชาที่วัดสุทธาวาสริเวอร์ไซด์รัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2553 หรือปี 2010 บริเวณงานได้จัดสถานที่ตกแต่งอย่างสวยงามกางเต็นท์จัดแผนกต่างๆไว้เป็นสัดส่วน มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้มาร่วมงานด้วยความเป็นกันเอง
เราก็ร่วมกันสร้างโบสถ์รัตนอุโบสถศาลาวัดสุทธาวาสกันได้เลยค่ะวันนี้
ภาคเช้าเมื่อได้เวลาอันเป็นมหามงคลตามกำหนด สาธุชนร่วมกันประกอบศาสนพิธีพระวิเทศธรรมกวี รองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยรูปที่สองประธานในพิธีกงสุลใหญ่นครลอสแองเจลิสท่านดำรงใคร่ครวญประธานฝ่ายฆราวาสและญาติโยมได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยตามลำดับ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อความเป็นสิริมงคลในการประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ ถัดมาพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตท่านกงสุลใหญ่พร้อมด้วยภรรยาแขกผู้ใหญ่และคณะญาติโยมสาธุชนร่วมกันทำบุญตักบาตรอย่างพร้อมเพรียงกัน เสร็จแล้วร่วมกันรับประทานอาหารตามซุ้มโรงทานต่างๆซึ่งผู้ประกอบธุรกิจร้านอาหารทั่วอเมริกาได้นำอาหารหวานคาวมาร่วมบริการในงานบุญครั้งนี้ ผู้แทนประธานจัดงานได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ ท่านดำรงใคร่ครวญกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิส กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการพระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมรังสี
โยโลเก
ที่ปรึกษาสมัชชาสงฆ์ไทยแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
สัมมุปปันโน เพราะฉะนั้นคนเราจะทำอะไรนี่ต้องพัฒนาตัวเองเสียก่อน
เพื่อเป็นคติธรรมนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
อย่าไปมัวพัฒนาคนอื่น ตัวเรานั่นแหละสำคัญที่สุด พระพุทธเจ้าสอนว่าตัวเรานี่แหละมันฝึกได้ยากที่สุด มันพัฒนาได้ยากที่สุด เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพัฒนาตัวเอง เหมือนพระครูศรีวิเทศธรรมคุณท่านพัฒนาตัวท่านเองแล้วก็มาเริ่มพัฒนาที่นี่กิจการงานต่างๆก็เป็นไป ด้วยความราบรื่น ไม่ค่อยมีอุปสรรคนัก ถือว่าอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดาของการทำงาน ทำงานทำดีต้องมีทำงานต้องมีอุปสรรคทำดีมีมารทำงานมีอุปสรรคเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย เวลานี้สังคมโลกของเรามันกำลังปั่นป่วนไปด้วยคนขาดธรรมะ คนไม่ค่อยมีธรรมะในจิตในใจ ท่านพระครูนี่ท่านเปิดงานขึ้นมานี่เพื่อเรียกร้องธรรมะให้มาสู่จิตใจของคน คนเราจะได้เป็นคนไม่มีปัญหาอยู่ร่วมกันแบบ ญาติในธรรมคือเป็นธรรมกันในทางพระศาสนาเป็นญาติกันตามหลักธรรมะคำสอนในทางศาสนา เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาร่วมกันมาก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 นี่เราต้องการให้ศีลธรรมกลับมาสู่สังคมเรา เราจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุขท่านเจ้าคุณพุทธทาสปราชญ์แห่งกรุงสยามท่านกล่าวไว้ว่ากลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิด กำลังเกิดภัยร้ายอันใหญ่หลวงแก่สัตว์โลกทั่วทินจักรวาลปวงน่าเป็นห่วงความพินาศชะกาจเกินกลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดกำลังเกิดกียุคกันฉุกเฉินหลงวัตถุบ้าคลั่งเกินบังเอิญมัวเพลิดเพลินสิ่งกาดีมีพลัง กลับมาเถิดศีลธรรมกลับมาเถิดความเลวร้ายเลยเตลิดจวนหมดหวังรีบกลับมาทันเวลาพาพลัง มายับยั้ง โลกวายให้ทันการ วันนี้พระครูศรีวิเทศธรรมคุณท่านกำลังเรียกร้องพระธรรมให้กลับมาสู่จิตใจของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย โดยวันนี้ก็ปรารภเป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันวิสาขบูชาเราชาวพุทธทั้งหลายก็รู้ว่าวันวิสาขบูชาหมายความว่าอะไรหมายถึงวันอะไรบางคนเป็นชาวพุทธก็ไม่รู้เรื่องทำทุกปีลืมทุกปีทำไมมันลืมง่ายไม่รู้กินอะไร
พระเดชพระคุณพระวิเทศธรรมกวีประธานสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณบริเวณลานพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อเป็นปฐมฤกษ์และความเป็นสิริมงคลในงานนี้ พระเดชพระคุณพระราชธรรมวิเทศที่ปรึกษาสมัชชาสงฆ์ไทยพร้อมด้วยพระวิเทศธรรมรังสีเป็นประธานวางแผ่นศิลาฤกษ์ กงสุลใหญ่และภรรยาในฐานะประธานฝ่ายฆราวาส ได้ร่วมโปรยถุงเงินถุงทองเป็นปฐมฤกษ์ตามด้วยเจ้าภาพ วางอิฐทองนาคเงินถุงเงินถุงทองแผ่นทองไม้มงคลอิฐมงคลพลอยตามลำดับ เช่นเดียวกันในเดือนพฤษภาคมซึ่งตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวันวิสาขบูชาทางวัดสุทธาวาสได้จัดพิธีเวียนเทียนขึ้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานได้ประกอบพิธีร่วมกันนับเป็นการแสดงพลังบุญอันยิ่งใหญ่อันแสดงให้เห็นถึงรากฐานความมั่นคงแห่งพระพุทธศาสนาในประเทศสหรัฐอเมริกาต้องยืนหยัดและมั่นคงตลอดไป
อาตมาภาพหรือว่ากระผมก็ขอกราบขอบพระคุณแทบเท้าในพระเถรานุเถระทั้งหลายที่ได้เมตตามาให้กำลังใจในวันนี้ และก็ขออนุโมทนาขอบคุณสาธุการญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เกื้อกูลช่วยเหลือในหลายวิธีการ เพื่อที่จะทำให้งานของเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย ขอทุกท่านทุกคนจงเป็นผู้มีส่วน ก็ขออนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่งในกุศลเจตนาสัมมาปฏิบัติของญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็ขอให้มีความเจริญในเรื่องของการดำเนินชีวิต แล้วก็ในการปฏิบัติหน้าที่ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศของงานพิธีวางศิลาฤกษ์รัตนอุโบสถศาลาและวันวิสาขบูชา ของวัดสุทธาวาสริเวอร์ไซด์รัฐแคลิฟอร์เนียสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ